สวัสดีครับ พบกับช่องสาระไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเจ้า วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเดิมครับ วันนี้จะมา แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับ ระบบจุดระเบิดและระบบแสงสว่างของรถ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ จะเป็นการต่อแบบ แนวรถซิ่งครับ จะ ประหยัดพื้นที่ในการต่อแล้วก็อุปกรณ์ในการทำเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายทั่วไป ใช้งบไม่เท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันได้ครับ ครับและสิ่งที่ผมถืออยู่นี่คือจานไฟนะครับ จานไฟจะอยู่ข้างในของตัวนี้ ใน ไอ้ด้านขวาด้านซ้ายของเครื่องรถครับ นี่จะต่อสายไฟออกมาแบบนี้ จานไฟ จะมีสายไฟออกมาแบบนี้ ก็คือระบบจุดระเบิดมันจะออกมาอยู่สองเส้นหนึ่งคือ ดำคาดแดงกับสองคือสีน้ำตาล จะออกมาสองเส้นครับ ดำคาดแดง กับสีน้ำตาล จะมาจากคอยสตาร์ทสองตัวนี้ ส่วน pulser coil ก็จะเป็นสีขาวคาดดำกับขาวคาดเขียวก็จะเป็นตัวนี้ครับ แล้วก็ของ pulser coil ตัวล่างก็จะเป็นขาวคาดแดง ที่วิ่งขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นระบบจุดระเบิดนะครับ คอยสตาร์ทขึ้นมาสีแดงจะมีไฟวิ่งเข้ากล่อง ควบคู่กับสีนี้ครับ แล้วก็ ขาวคาด ขาวคาดดำขาวคาดแดงแล้วก็ขาวคาดเขียว จะเป็นห้าสายนะครับ จะวิ่งเข้ากล่อง วิ่งเข้ากล่อง ซี ดี ไอ แล้วก็ออกเป็น สีส้ม ไปที่คอยหัวเทียน สีดำเป็นกาว สีขาวดำเป็นสวิตช์ดับครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่ามันเดินไปไหนต่อครับ สีส้มตัวนี้ออกจากกล่อง ตัวนี้วิ่งเข้าก้นคอยหัวเทียน ตัวนี้ครับสีเหลือง ผมเปลี่ยนจากสีส้มตัวนี้เป็นสีเหลืองครับ วิ่งเข้าคอยหัวเทียน สีดำ วิ่งขึ้นมากาวที่สวิตช์กุญแจเลยครับ รวมกันที่สวิตช์กุญแจ ส่วนขาวดำขาวดำก็วิ่งเข้าที่สวิตช์กุญแจครับ อันนี้เป็นในส่วนของระบบ จุดระเบิดนะครับ ถ้าเกิดตอนนี้ก็คือสตาร์ทติด ส่วนระบบไฟแสงสว่าง ไฟแสงสว่างจะใช้เป็นแผ่นชาร์จของเวฟร้อยนะครับ ส่วนระบบ ไฟแสงสว่างของ วี อาร์ ครับ มันจะขึ้นมาอยู่สี่เส้น ขึ้นมาอยู่สี่เส้นจะมีสี เหลืองคาดแดง ขาวล้วน สีฟ้าแล้วก็สีดำครับ สีดำนี่คือเป็นกาวไปก่อนเลยครับ ดำเป็นกาว สีฟ้านี่น่าจะเป็นไฟเกียร์ว่าง นี่ไม่ใช้ แล้วก็จะเป็นสี เหลืองคาดแดงกับขาว เหลืองคาดแดงกับขาวจะเป็นสายไฟคู่มาจาก คอยแสงสองตัวนี้ตัวนี้นะครับที่ขึ้นมาสองเส้นนี้สองเส้นนี้ก็วิ่งเข้าแผ่นชาร์จเลยครับแผ่นชาร์จเป็นของเว็บร้อย ใช้เป็นของเราเข้าตามโค้ดสีเลยครับ เหลืองคาดแดงก็วิ่งเข้าเหลือง ส่วนสีขาวก็วิ่งเข้าขาวนะครับ ออกมาก็จะเป็นสีแดง สีแดงมาตรงนี้ก็แยกวิ่งเข้ามาแบบ แล้วก็แยกขึ้นไปวิ่งเข้าสวิตช์กุญแจ ส่วนสีเขียวตัวนี้สีเขียวตัวนี้ก็มารวมกับกาว ลงมาที่คอยหัวเทียนเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ ไฟแสงสว่างเมื่อ คราวนี้ไฟออกมาจากแบตแล้วได้ระบบไฟขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแบตปุ๊บ เข้าสวิตช์กุญแจที่สีแดงนะครับ ในสวิตช์กุญแจสีแดง มันจะมีโค้ดสีของมันเป็นสีแดงคือไฟเข้า ออกเป็นไฟน้ำตาล ไฟน้ำตาลเวลาเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟมันจะขึ้นนะครับ ไฟมันจะออก อันนี้คือต่อ จากแผ่นชาร์จเรียบร้อยครับ ผ่านแบต แบตก็สายดำลงกาวรวมกันไปเลยครับ ลากสายไปกาว ก็ง่ายๆครับ หาอุปกรณ์ใช้ได้ทั่วไป สองสายนี้ก็เป็น ไฟหน้าไฟท้ายครับ ก็เดินมารวมกันดำ สายลบของไฟท้ายก็รวมกับไฟหน้าเลยครับ อันนี้ก็เป็นไฟหน้าเป็นบวกก็ บวกก็เข้ากับสีน้ำตาลสวิตช์กุญแจ ไปเลย ส่วนสีดำนี่ก็เข้ากาวครับลงกาว อันนี้ก็ลงกาวแยกเป็นกาว นี่ก็เป็นระบบไฟแสงสว่างครับ ครบสมบูรณ์ ส่วนตัวนี้ เป็นสายไฟเผื่อเราจะเอาอุปกรณ์อะไรมาเสียบต่อ แล้วก็สามารถเสียบต่อได้เลย อันนี้ก็เป็น off run เปิดสวิตช์ไฟหน้า เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับว่าระบบการทำงานจะออกไหมเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟวิ่งผ่านสวิตช์กุญแจออก ไฟท้ายนะครับ ทำงานได้ตามปกติครับ ครับผม ในส่วนของอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็คือหาได้ง่ายๆเลยครับ แผ่นอะคริลิก ประมาณ สาม มิลถึง ห้า มิล หาซื้อได้ตามร้านวัสดุเครื่องเขียนครับ แล้วก็ผมใช้เป็นน็อตยิง อะลูซิ่งสังกะสี เก็บมาจากที่บ้านครับ สี่ตัว ยิงยืดกับโครง แล้วก็สายรัด cable tie ครับ หาได้ง่ายๆ ส่วนตัวนี้ก็ไปหาดูตามร้านวัสดุ เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวละบาทสองบาทครับไม่แพงพวกยางพวกตัวนี้ สายรัดพวกนี้ ก็ ไว้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำ รถตัวเองครับ ไม่ต้องไปหาช่างก็ได้ ดูจากคลิปนี้ก็น่าจะทำตามได้ แล้วก็อุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆทั่วไป ก็ฝากไว้หน่อยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าเรื่องราวดีๆ เดี๋ยวเรามาแบ่งปันทุกท่านอีกครับ ครับ